สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเด้อค่ะเด้อเรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thida789 นะคะ @Thida789 เด้อค่ะเด้อช่องของเฮาให้ไพ่เล่าเรื่องเพื่อความสนุกและความบันเทิงนะคะ อาจมีส่วนตรงเป็นโชคชะตาของคุณก็เป็นไปได้นะคะ แต่ก็นะคะอย่าอินหลายนะคะ อาจจะตรงก็ถือว่าโชคดีนะคะถ้าอยากตรงก็ทักมาเบิ่งเป็นการส่วนโตนะคะ ผู้ใดสนใจกำไลน้ำหอมนะคะ กำไลบ่แม่นทองเด้อค่ะเด้อนะคะ ทองชุบนะคะ ไม่รอกแต่จำนำบ่ได้นะคะ แล้วก็มีหินพระธาตุนะคะ ผู้ใดสนใจก็ทักมานะคะ น้ำหอมกลิ่นติดทน 24 ชั่วโมงนะจ๊ะทุกคนนะคะ ถ้า กลิ่นไม่ติดทนถึง 24 ชั่วโมงยินดีคืนตังค์เด้อค่ะเด้อนะคะมื้อนี้เฮาใจภายเราเรื่องในหัวข้อใครที่พร้อมแล้วจะบอกว่ารักคุณว่าสั้นนะคะ มาเบิ่งกันเด้อผู้ใดพร้อมแล้วจะบอกว่ารักคุณนะคะ ขอดู energy ของคุณก่อนนะ ก่อนที่เราจะมาดูกันว่าคนคนนั้นนะคะ ผู้ใดพร้อมแล้วว่าสั่นขอเบิ่งแน่ คนนั้นนะคะ ใครพร้อมแล้ว ขอดู energy ของคุณก่อนนะคะ เป็นอย่างเขาจึงสิพร้อม คุณแสดงว่าคุณเปิดโปรไฟล์ดีขนาด โปรไฟล์ดีมากนะคะบ่สั่นเขาบ่พร้อมค่ะ energy ของคุณใบแรกเป็นเช่นไร ขอเบิ่งแน่ไพ่ใบแรก โอ้โห นะคะ Eight of Swords โอ้ เป็นคนชัดเจน เป็นคนที่ มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะ The Magician ว่าแมน Eight of Swords The Magician นะคะไพ่ใบนี้ไม่ค่อยได้ดูเนาะขอประทานอภัยนะจ๊ะ คุณเป็น The Magician บ่งบอกถึงการที่ โอ้โห เก่งมาก ดินน้ำลมไฟ ฉันเอาหมด รู้ทันคน รู้ทันเกมนะจ๊ะนะคะเว้าให้ลิงหลับได้นะคะ ใช้คำพูดเป็นเด้อค่ะเด้อนะคะ ต้องเก่งอ่ะ ดินน้ำลมไฟคุณคว้าได้หมดเห็นไหม ธาตุลมธาตุดิน ธาตุน้ำ ไฟนะ คทาเหรียญถ้วย ได้ครบค่ะเก่งฉลาด ปราดเปรื่อง คนเกิดวันพุธก็ได้ค่ะ The Magician นะคะเหตุงานอีกเรียนมาอีกอย่างหนึ่งไปทำงานอีกอย่างหนึ่งแต่เหตุเก่งเฉพาะทางเป็นหมอดูได้ มีเซนส์ดี แรงดีนะคะแรงดีคือแรงสติปัญญาในการคิดสร้างสรรค์ก็ดีค่ะ งานเด่นหาเงินเก่ง ฉลาด โอ้ เป็นหมอดูได้ มีจิตวิญญาณ สายจิตวิญญาณได้หมดค่ะ เหตุงานอะไรที่ใช้คำพูดเกิดวันพุธกลางวันกลางคืนได้หมดค่ะ มีความฉลาดปราดเปรื่องต้องบอกว่านะคะ จัดไปนะโต ต้องบอกว่าคุณโปรไฟล์ดีอ่ะ ฉลาดเลิศโปรไฟล์เยี่ยม สวยหล่อมีเสน่ห์ฉลาดในคำพูดอุ้ยโปรไฟล์สุดยอด <laughs> มาขอไปต่อค่ะนะคะ คุณเก่งเบอร์นี้บ่แปลกใจผู้ใดก็อยากได้เด้อค่ะเด้อนะคะ เพราะฉะนั้นเล่นตัวสักนิดหนึ่งเด้อค่ะเด้อนะคะอ่ะไปต่อจะเป็นจังใดอีกนะคะ อันนี้คืออย่างละนี่นะคะ โอ้โห Six of Swords นะคะ ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ โอ้โหนะ คุณนี่กำลังอยากจะออกจากปัญหา เรื่องอะไรคะ ปัญหาเรื่องความรักเหรอ หรือตกหลุมรักผู้ใดคะนะคะไพ่ขึ้นบ่งบอกอ่ะ Six of Swords นะคะสำหรับนี้ตกหลุมรักใครเอ่ย คุณตกหลุมรักผู้ใดคะนะคะ ตกหลุมรักเขาหรือเขาตกหลุมรักคุณนะคะธาตุลมมิถุนตุลกุม หรือคุณอยากจะลงเรือไปกับผู้ใดคะว่าสั่นนะเบิงเนี่ยโอ้โหชัดเจนนะเห็นบอก อาจจะมี 18 บวกนะยังน้อยเด้อ <laughs> คลิปนี้นะคะโอ้โห คุณเป็นคนที่เสน่ห์เจ้าชู้ก็ได้นะThe Magician เป็นคนเจ้าชู้นิดนึงก็ได้ค่ะ เป็นคนที่อารมณ์โรแมนติกและสุนทรี แต่ถ้าเปรียบเทียบว่าเป็นคนเจ้าชู้ได้ไหมเจ้าชู้ได้นะกระร่อนปิ้นป้อนก็ได้ค่ะ หรือรู้ว่าจะเล่นเกมความรักยังไงก็ได้จ้ะนะคะ ตอนนี้คุณกำลังทำให้ใครหลงไหลได้ปลื้มอยู่หรือเปล่านะธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ คุณกำลังหว่านเสน่ห์ให้ใครเอ่ยวัดสั่นมาเบิ่งกันอะต่อไปค่ะนะโอ้ยว่าน่าจะเป็นเพราะคุณเพราะหัวข้อของเฮาบอกว่าใครที่พร้อม และจะบอกว่ารักคุณ แสดงว่าคุณมีเสน่ห์ หว่านเสน่ห์ให้เขาตกหลุมรักคุณแน่นอนนะจ๊ะ ตอนนี้คุณกำลังเล่นเกมความรักอยู่กับผู้ใดอยู่ว่าสั้นโอ้ยจัดหนักจัดเต็มไปเลยค่ะว่าสั้นอ่ะขอไปต่อนะ เป็นยังไงอีกนะคะ เป็นยังไงเก่งแท้ว่าสั้น โอ้โห The Emperor สุดยอด เป๊ะปังอลังการนะคะ ความนิ่งความฉลาดความนิ่งความฉลาดความเลิศ เป็นเหตุงานในสายงานข้าราชการได้หมดค่ะ ฉลาดปราดเปรื่อง โอ้ สุดยอดเป๊ะปังอลังการนิ่ง นิ่ง หวานเสน่ห์เป็น โอ้โห โปรไฟล์ เหตุงานในข้าราชการสายงานข้าราชการได้หมดเป็นผู้นำเหตุงานเป็นผู้นำได้ค่ะ สุดยอดเป๊ะปังอลังการค่ะ energy ของคุณเป็นผู้นำแน่นอนเด้อค่ะ ผู้ใดมาพอคลิปนี้ ความฉลาดมีเป็นผู้นำได้ นิ่งก็ได้ หวานเสน่ห์ก็เป็น โอ้โห ต้องบอกว่ามีครบรสเลยค่ะนะคะ ชัดเจนนะเฮ็ดให้คนรักคนหลงก็ได้เฮ็ดให้คนเกลียดก็ได้ ได้เมิดเจ้าอ่อนเป็นหวานเป็นเล่นเกมเป็นในความสัมพันธ์ว้าต้องบอกว่าสุดยอดนะคะ ผู้ใดฉลาดป่านนี้ยกมือขึ้น <laughs> ขอเบิ่งอีกในอันนี้คืออย่าง Six of Wands นะคะ น่าจะเป็นคนรักเก่าของคุณใช่ไหมกำลังหลงไหลได้ปลื้มคุณไหม <laughs> หรือคุณคิดถึงคนเก่าของคุณไหมนะ Six of Wands นะคะ การที่นั่งนึกคิดถึงคนเก่าหรือแผนเล่นเกมให้คนรักเก่ากลับมาเป็นไปได้นะจ๊ะว่าสั่นโอ้ยบ่ธรรมดาเด้อเจ้าเด้อเนี่ยบ่ธรรมดานะคะบ่ธรรมดาธาตุไฟเมษสิงเอ้ยธาตุลม Six of Swords บ่เป็น Six of Wands นะคะธาตุไฟนะ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่ ต้องการให้คนรักเก่ากลับมา หรือมอง plan จะคนรักเก่ามีโอกาสได้เจอกันเด้อนะคะ มาไปต่อค่ะเป็นจังไดอีกว่าสั่น อันนี้น่าจะเป็น The Lover นะ ไม่เออเป็น Lover ค่ะ ทุกคนพูดผิดนะ Lover นะคะ ตอนนี้คุณรักใครอยู่ คุณหว่านเสน่ห์คุณเล่นเกมใครกับใครอยู่นะคะ อันนี้ Six of Swords นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วกลับกันนะลืมดูตรงนี้นะ อันนี้ไพ่สำรับนี้อาจารย์แทบจะไม่ได้ใช้แทบเพราะว่ามันเป็น เรื่องดูเหมือน 18 บวกเยอะนะอาจารย์ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ก็เลยอาจจะอ่านผิดอ่านถูกในจักหน่อยเด้อนะคะ เพราะฉะนั้นแหละขอประทานอภัยไว้นะตรงนี้เด้อค่ะเด้อนะคะ อันนี้ The Lover อันนี้นะคะเป็น Six of Swords นะจ๊ะ อันนี้ The Emperor นะจ๊ะอ่ะไปต่อจ้า ตอนนี้คุณกำลังหว่านเสน่ห์ให้กับผู้ใดเนาะนะคะอ่ะไปต่อค่ะ น่าจะหว่านเสน่ห์ให้คนรักเก่าคุณใช่ไหมนะคะ หรือคนที่คุณคุยอยู่คนที่คุณดิวอยู่ก็เป็นไปได้นะคะ มาไปต่อค่ะ ตอนนี้คุณกำลังเล่นเกมเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์อยู่วาสันนะคะอุ้ยอ่ะไปต่อจ้ะไปยังได้อีก นี่คืออย่างละนี่ โอ้โห Four of Swords นะคะไพ่บ่งบอกถึงการที่ ตอนนี้ กำลังลุยกำลังบุกอ่านยากนะยังน้อยเด้อเพราะไพ่สำรับนี้มันตรงข้ามกับอย่างอื่นหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยปกติหยุดนิ่งนะคะ Four of Swords จะหยุดนิ่ง อันนี้การตื่นเต้น การเต้นรำการ เฉลิมฉลอง การลงคู่การลงโตว่าสันโอ้ยเล่นเกมได้แบบชนิดว่าลงโตค่ะนะ ความฮักของคุณกำลังราบรื่นนะคะกำลังอยู่ในการ กระตือรือร้นในการตกหลุมรักว่าสันเขาก็เลยมี passion กับคุณนะคะ มี passion กับคุณอย่างรุนรามรุนเรือนะคะอ่ะขออีกหนึ่งใบนะคะ คุณนะคะ หว่านเสน่ห์ได้สุดสุดสุดติ่งกระดิ่งแมวเลยจ้านะคะ สุดติ่งกระดิ่งแมวเลยว่าสันโปรไฟล์ของคุณโปรไฟล์ของคุณนะคะ สุดยอดเลยค่ะ เก่งมากฉลาดมาก หว่านเสน่ห์เป็นนิ่งเป็นใช้คำพูดเป็นเลิศนะคะบ่แปลกใจค่ะ คนที่สิตกหลุมรักคุณบ่แปลก อันนี้คุณเป็นยังอีก โอ้โห Two of Wands นะ คนถิ่นแดนไกลแน่นอน คนต่างชาติต่างภาษาแน่นอนนะคะ คนที่กำลังตกหลุมรักคุณนะคะกำลังมี passion กับคุณนะคะ เป็นคนถิ่นแดนไกลแน่นอน คนต่างจังหวัดเป็นไปได้แต่ต่างประเทศน่าจะเป็นต่างประเทศนะ Two of Wands เพราะถือไว้คนหัวขา สีผมนะคะ แตกต่างนะคะ ต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษาคนถิ่นแดนไกลแน่นอนนะคะ ที่คุณดิวอยู่นะกำลังตกหลุมรักคุณอยากจะบอกรักคุณแม่นบ่นะคะ ขออีกหนึ่งใบเด้อค่ะเด้อนะคะ มาไปต่ออีกหนึ่งใบสุดท้ายฝั่งของคุณเป๊ะปังอลังการค่ะ คุณทำงาน อันนี้เฮ็ดงานกับต่างชาติได้ค่ะทำงานต่างชาติต่างภาษาดีนะคะ หรือนะคะทำงานที่ต้องสื่อออนไลน์ได้ดีค่ะนะจ๊ะ Lover เกี่ยวกับ เฮ็ดงานเกี่ยวกับ พรีเวดดิ้งได้หมดนะจ๊ะนะคะ อันนี้ก็ของสวยของงามได้หมดค่ะ Four of Swords นะ ชุดเจ้าสาวชุด เต้นชุด เกี่ยวของสวยของงามผู้หญิงอะใส่ชุดแต่งงานชุดสวยๆ ชุด เดรสชุดอะไรพวกนี้ขายได้หมดนะ ได้หมดจ้านะคะอ่ะไปต่อค่ะ ไปยังได้อีก ขอเบิ่งอีกแน่ ใบสุดท้ายของคุณ โอ้โห King of Pentacle ปัดโธ่รวยด้วยนะคะ หาเงินก็เก่ง หว่านเสน่ห์ก็เป็น โอ้บ่ธรรมดานะ โปรไฟล์ของคุณเลิศ หาเงินเก่งเป็น The Emperor The Magician หาเงินเก่งบริหารเป็นเล่ห์ก็มีกลก็มีได้หมดฉลาดสุดยอด The Lover ก็ขึ้น อ่ะ The Emperor ก็ขึ้นฝั่งคุณ แล้วก็ King of Pentacle ก็ขึ้นฝั่งคุณ ต้องบอกว่าผู้ใดบ่เอาก็จักสิว่าจังใดนะคะ แต่ความรักบางทีมันก็บ่ได้ขึ้นอยู่ที่โปรไฟล์เด้อค่ะ ขึ้นอยู่ที่คลิกบ่แต่คุณเล่นเกมเป็น ต้องบอกว่าคุณเล่นเป็น เล่นเกมเป็นกับความฮักผู้ใดก็ตกหลุมรักค่ะ ตอนนี้คุณเล่นเกมเป็นจ้ะนะคะ ตอนนี้กำลังเล่นเกมกับใครบ่ฮู้นะคะ มาเบิ่งกันเด้อ มา ขอดู energy ของคนที่พร้อมแล้วจะบอกว่ารักคุณนะคะ ขอดู energy เขาเป็นเส้นไร ขอเบิ่งแหน่ไพ่ใบแรก อ่ะ ขอเบิ่ง The Fool โอ้โห คนเจ้าชู้ <laughs> The Fool ชอบเจ้าชู้ หลั่นล้า รักอิสระและเสรี ไม่ชอบผูกมัดกับใคร The Fool มาเจอกับ The Magician จะว่าผู้ใดฉลาดกว่า <laughs> The Fool เป็นคนที่รักอิสระและเสรี คือไปเรื่อยๆ ไม่คิดจะหยุดนิ่งอยู่กับใคร แต่ขอบอกมาแพ้ทาง The Magician นะ The Magician เจ้าชู้ก็ได้ หนักแน่นก็ได้ มาครบหมด เล่นเกมเป็นมาบ่ผู้ใดมาสิเหนือไผว่าซั่นซึ่งได้ก็สู้ Magician บ่ได้ The Magician เป็นไพ่ใบแรกที่ใบเดียวที่ฉลาดแกมโกงก็ได้ ให้คุณคนก็ได้ คุณมาไม้ไหน คุณได้ไม้นั่นว่าซั่นนะ คุณมาพูดง่ายๆ The Magician จะเป็นคนที่รู้ว่าคุณจะให้คนนั้นกลับไปอย่างไรเขาให้มาอย่างไรเรากลับไปอย่างนั้น แต่คุณรู้จักเล่นเกมเป็นนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณหว่านเสน่ห์ได้ถูกต้องมาเบิ่งกันถูกต้องบ่ The Fool ยอมจะบอกรักคุณ เพราะว่าหัวข้อของเฮาว่า ใครที่พร้อมจะแล้วว่าบอกว่ารักคุณนะคะ คนเจ้าชู้ คนรักตัวเอง คนที่เห็นค่าตัวเองเบอร์สุดเลยนะคะ ไม่ยอมหยุดที่ใครอยากหยุดอยู่ที่คุณว่าสั่นว่าสั้นโอ้ยจัดไปค่ะจัดไปอ่ะขอขยายเด้อนะคะอ่ะใบต่อไปคือยังละนี่ Three of Swords ธาตุลมมิถุนตุลกุมโอ้โห เห็นไหมรักซ้อนรักสามเศร้าเราสามคน คนที่ไม่เจ้าชู้ไม่หยุดอยู่ที่ใครนะ คิดอยากจะหยุดอยู่ที่คุณเหรอนะคะสีขาผู้ใดแล้วอันสีร่มทุกคนให้ตายเมื่อเอาเจ้าผู้เดียวสัน <laughs> ฆ่าเขาให้ตายก็ยังดีกว่า แล้วจะได้เอาคุณเดเห็นบอนะไพ่สำรับนี้สุดยอดนะคะ เขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้คุณว่าสัน ขาสู้ของเจ้าก็ได้ หรือพยายามเอาชนะคนนั้นให้ได้ ให้เหลือแค่คุณกับเขาเท่านั้นว่าสันพะโท ข่อยอ่านไปได้ได <laughs> อ่ะไปต่อจ้ะไปต่อว่าจังใดอีกธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ เหตุการณ์เกี่ยวกับสื่อออนไลน์ได้เมดเดอร์ปิโตรเลียมธาตุเหล็กได้ค่ะ The Fool นักท่องเที่ยวเหตุงานเกี่ยวกับผ้าท่องเที่ยวก็ได้ค่ะนะคะ หรืออันอิสระและเสรีนะคะอย่าไปเหตุงานพาไปเที่ยวมองนั้นมองนี้ก็ได้เมดนะคะ เปิดทั่วบริษัททั่วก็ได้ค่ะนะไปต่อจะเป็นยังไงอีกนะ ขอเบิ่งแหน่นะคะ ว่าจังใดอีก Ten of Wands ตอนนี้มีความรู้สึกว่าเหนื่อยหนักกับความสัมพันธ์ เหนื่อยเพราะหยังแอบไว้เลือกบ่ได้บ่หรือว่าเมียจับได้บ่ <laughs> หรือว่าจังใดมาเบิ่งกันนะ ตอนนี้เหนื่อยกับงานหรือว่าเหนื่อยกับความสัมพันธ์เหนื่อยกับความสัมพันธ์ เป็นเพราะว่าคุณหว่านเสน่ห์ให้ คนหลาย ๆ คนเข้ามาหลงไหลได้ปลื้มแม่นบ่หรือว่าจังใดอ่ะเบิ่งต่อนะ ตอนนี้เหนื่อยกับความสัมพันธ์นะคะ แน่นอนเพราะรักซ้อนรักสามเศร้าเราสามคนนะคะ หรือนะคะอ่ะฝั่งเขาน่าจะเป็นรักซ้อนฝั่งเขานะไม่ใช่ฝั่งคุณนะ ฝั่งคุณเนี่ยทำให้เขาหลงไหลได้ปลื้มฝั่งคุณเฮ็ดให้เขาหลงเสน่ห์เพราะด้วยโปรไฟล์ของคุณเฮ็ดงานเก่งหาเงินเก่งผู้ใดก็เขามาหลายมากหนาหลายตาย่านสูญเสีย ว่าสั่นนะคะ แต่ถ้าเขาเป็นคนที่ เคยทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจนะคะ คุณก็ไม่ได้สนใจคุณก็ไปแค่นั่นแหละคุณก็บ่แคร์เพราะว่าโปรไฟล์คุณก็บ่ใส่ธรรมดานะคะบ่มีข่าวก็บ่เป็นหยังนะคะ ประมาณนั้นนะคะ ตอนนี้เหนื่อยค่ะ กับความสัมพันธ์ <coughs> คิดว่าเจ้าของเอาอยู่ว่าสั่นนะคะอ่ะมาไปต่อค่ะก็เป็นยังไงอีก โอ้โห Five of Swords นะคะ โอ้โหไพ่ใบนี้มีแต่เครียดกับเครียดทั้งนั้นเลยนะคะ บ่งบอกถึงการที่นะคะ ปัญหาอุปสรรคมีนะคะ ปัญหาอุปสรรคมีฝั่งของเขามีแต่ดาบกับดาบเลยทั้งนั้นเครียดกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ จะกำลังจะหาทางแก้ไขว่าเสียจังใดให้มันร่งเอ่ยได้ด้วยดีว่าสั่นนะคะอ่ะเบิ่งแน่ต่อขยายค่ะ ทำงานเกี่ยวกับปิโตรเลียมได้หมดหรือฟาร์มได้ค่ะเพราะเห็นบ่ฟาร์มทั้งนั้นเลยนะจะเลี้ยงสัตว์เลี้ยง เป็ดเลี้ยงห่านก็ว่ากันไปอ่ะจัดไปฟังเขาก็มีแต่ดาบแถว อันนี้คืออย่างโอ้โห Three of Pentacle นะคะเขาดึงความสัมพันธ์เรื่องรักซ้อนรักสามเศร้าเราสามคนเข้ามา แต่ถึงเวลาแล้วนะคะ ถ้าเขาอยากจะบอกรักคุณเขาต้องเคลียร์ energy นี้นะ ฝั่งของเขารักซ้อนรักสามเศร้าเราสามคนแน่ คือเขาน่าจะดึงบุคคล ขนาดคุณโปรไฟล์ดีขนาดนี้ก็บอกแล้วเด้ ความฮักมันบ่มีอย่างแน่นอนต่อให้โปรไฟล์ดี มันก็บ่ได้เกี่ยวกับรักซ้อนรักสามเศร้า โปรไฟล์ดี สามารถ เจ็บช้ำเรื่องความฮักบ่ได้ค่ะ เพราะความฮักมันมีอยู่แค่คำว่าอยากมีอยากเป็นอยากได้อยากเซ็กตอบสนองบอแค่นั้นเอง ถ้าทุกอย่างมันบ่ตอบสนองมันก็ดึงคนอื่นเข้ามากับแค่นั้นเองจ้ะนะคะอ่ะมาดูพลัง energy ในอนาคตของคุณใครที่พร้อมแล้วที่บอกว่ารักคุณนะคะ ดูแนวโน้มเป็นเส้นไหลนะคะ คนเจ้าชู้นี่แหละค่ะ จะอยู่ที่คุณนะคะ ดูซิแนวโน้มนะคะ คุณไม่ได้ให้เขามาในชีวิตง่ายๆ คุณมีตัวเลือกเรื่อยๆ เสมอๆ คุณไม่ได้ให้ค่าขนาดนั้นค่ะ อยากหยุดอยู่ที่คุณ แต่ ความเจ้าชู้ก็ยังไม่หยุดยังมีเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นแล้วคุณก็เปิดโอกาสให้คนอื่นเข้ามานู่นนี่นั่น คุณโปรไฟล์ดีบ่จำเป็นต้องแล่นตามผู้ใดค่ะ มีแต่คนแล่นตามคุณค่ะ ฉะนั้นแล้วนะคะ คุณมีตัวเลือกเยอะแยะ แต่คุณไม่ได้หว่านเสน่ห์ไปเรื่อยเปื่อยว่าสั่นนะคะอ่ะมาดูซิคนเจ้าชู้คนนี้จะทำยังไงในความสัมพันธ์ขอเบิ่งแน่ โอ้โหนะคะ ก็เจ้าสำราญแน่นอน Three of Wands เจ้าสำราญหรืออยากได้หุ้นส่วนชีวิตนะคะ แต่ก็ยังไม่หยุดเจ้าสำราญนั่นเองนะคะ คนเจ้าสำราญอยากบอกรัก แต่หยุดเจ้าชู้บ่ได้บ่อ่ะขอเบิ่งหยุดเจ้าชู้บ่ได้คุณก็บ่เอาแล้วนะคะ พร้อมอยากบอกรักแต่บ่หยุดเจ้าชู้มันก็บ่มีประโยชน์นะจ๊ะนะคะ คุณสิเอาบ่นะคะอ่ะไปต่อค่ะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ อยากได้ตัวเขาเองอะอยากได้ความรักที่เลือกเจ้าชู้ลันลา อยากได้คนที่ถูกใจ อยากได้คนรักที่ดี แต่เจ้าของเป็นคนรักที่ดีบ่ได้ว่าสั่นโอ้ ไปต่อจ้ะไปยังได้อีกอ่ะขอเบิ่งแน่อันนี้คือหยังเลยนี่โอ้โห ตัวเขาเองนะคะ ตอนนี้หยุดนิ่งละเซจังใดดีเนาะอยากได้คนดีนะคะ ต้องเฮ็ดโตสมัยแล้ว ตอนนี้ก็เลยเลิกเจ้าชู้บ่นะ หันกลับไปโฟกัสเรื่องงานค่ะนะคะ เลิกเจ้าชู้ค่ะ หันกลับไปโฟกัสเรื่องงานเลือกงานนะคะ Queen of Wands เอ้ย Queen of Wands เป็นคนที่โปรไฟล์ดีในการทำมาหากิน เก่งฉลาดปราดเปรื่องในหาเงิน เป็นแม่บ้านก็ดี เป็นแม่บ้านก็เก่ง เป็นพ่อบ้านก็เก่ง หาเงินก็เก่ง บริหารได้เลิศทั้งในบ้านและนอกบ้านนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วจะพยายามพิชิตใจคุณว่าสั่นนะอ่ะไปต่อค่ะ ไปยังได้อีก โอ้โห ตอนนี้The Hanged Man นิ่งเงียบเพื่อต้องการหาข้อคิด ว่าจะจังใดให้คุณให้อภัยหรือกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ว่าสั่นนะคะธาตุลมมิถุนตุลกุมได้นะธาตุลมนะ Hanged Man คิดนอกกรอบ คิดไม่เหมือนใครกำลังหาวิธีคิดอยู่เหตุจังใดสิกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นิ่งเพื่อคิด พิจารณาจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ทำยังไง เพื่อจะบอกว่ารักคุณหรือเลือกคุณนั่นแหละว่าสั่นอ่ะขอไปอีก เก้าไม้นะคะ เป็นคนที่คิดมากคิดเยอะนะคะ เลือกไม่ได้เห็นบ่ <laughs> เลิกเจ้าชู้บ่ได้ดอก คนเจ้าชู้ก็คือเจ้าชู้นะคะไพ่บ่งบอกต่อให้บอกว่าเลือกหยุดนิ่ง แต่ก็ทำอะไรลับหลังอยู่ดี คนเจ้าชู้ต่อให้บอกว่ารักก็ยังลับหลังกับเผลอเฮ็ดอยู่ดีนะคะ เผลอเฮ็ดอยู่ดีค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ทำได้นะคะ เปลี่ยนคนอื่นบ่ได้เปลี่ยนที่เฮาค่ะไพ่บอกแบบนั้นนะ ต่อให้เขาคิดอยากจะไปกับคุณจริง ๆ ต่อให้เขาคิดอยากจะเป็นคู่ของคุณแต่คนเจ้าชู้ ก็แก้บ่ได้ค่ะอ่ะ ขอดูอีก3ใบดูซิเขาจะแก้ความเจ้าชู้ของเขาได้ไหม โอ้โห Six of Cup <laughs> แก้บ่ได้ดอกค่ะ คนเจ้าชู้ก็คือคนเจ้าชู้เห็นบ่อยากกลับมาก็ยังอยากไปเที่ยวอยู่นี่ อยากกลับมาหาคุณแต่ก็ยังลืมดิ่งลืมดิ่งยืมลืมดิ่ง ไปเที่ยวคลับบาร์หรือว่ามีผู้หญิงเรื่อยเปื่อย มีผู้หญิงเข้ามาหา มีผู้หญิงเข้ามานู่นนี่นั่นนะคะ แต่พยายามอยู่นะ ถามว่าพยายามไหมพยายามนะ ไปดื่มอยู่กับเพื่อนแต่ไม่ได้ขึ้นไปหาผู้หญิงนะ พยายามอยู่ค่ะกำลังพยายามปรับปรุงและแก้ไข <laughs> เป็นตาสงสารเนาะโอ้ว่าสั่นนะอ่ะขอไปต่อจากสิเป็นยังไงอีก อันนี้คืออย่างหยุดได้บ่โอ้โห หยุดได้นะ King of Wand King of Wand ใช่ ราชาไม้ จริง ๆ คุณสองคนเป็นคู่กันนะพาทั้ง King และ Queen มาพร้อมกันเลยเห็นปะ Queen ไม้ King ไม้ คุณสองคนเป็นคู่กันจริง ๆ มี energy ที่แบบ เอากันอยู่อะ มี energy ที่เป็นคู่กันอะมันจะหนีกันพ้นบ่นะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูสีบ่งบอกถึงการที่เขาไม่ยอมแพ้ จะยอมปรับปรุงปรับเปลี่ยนเพื่อให้เข้ากับคุณให้ได้ จะทำทุกอย่างเห็นบ่พยายามหักดิบ <laughs> บ่ขึ้นไปข้างเทิงลงอยู่ข้างล่างยางอยู่ข้างล่างค่อยๆเสียดปรับทัศนคติ <laughs> โอ้เป็นตาสงสารเนาะอะมาเบิงซิว่าเขาสิเฮ็ดได้บ่ขอใบอีกใบหนึ่งนะฝั่งของเขา เขาสิเฮ็ดได้บ่ตัวตนของเขาจะเปลี่ยนแปลงเป็นคนที่ดีเพื่อคุณได้บ่นะคะ ถ้าเปลี่ยนได้ก็สุดยอดนะ ยกนิ้วให้ เปลี่ยนบ่ได้ดอก <laughs> จังใดก็เปลี่ยนบ่ได้เปลี่ยนได้บ่กี่ชั่วโมง ก็กลับไปเป็นเจ้าชู้คือเก่า คนเดิมๆยังไงก็เจ้าชู้เหมือนเดิมมีทางเปลี่ยนไปได้ค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้นะจ๊ะ ทุกคน convert ป้ายหน้าจ้ะต่อให้บอกว่าหากอยากเป็นคู่คุณ อยากทำทุกอย่างเพื่อคุณก็บ่เกิน 3 ชั่วโมงนะคะก็กลับไปเป็นเหมือนเดิม ถ้าคุณชอบแบบนี้ก็ไปต่อได้นะ ถ้าไม่ซีเรียสนะคะ แต่ต้องมีเป้าหมายเด้อค่ะเด้อนะคะ เพราะว่าถ้าไปกับคนเจ้าชู้ยังไงก็ทุกข์อยู่ยันวันตายนะคะบ่มีอย่างดีขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วอยู่ที่คุณเลยการตัดสินใจอยู่ที่คุณเลยนะจ๊ะต่อให้เขาบอกว่าเขาพร้อมจะบอกว่ารักคุณแต่รักก็ไม่ได้มีให้เราคนเดียว รักมีให้คนทุกๆคนมากมาย พร้อมที่จะเปิดโอกาส และพร้อมที่จะมีความรักให้กับคนอื่น ทุกวินาทีนะต้องบอกว่าทุกวินาทีเผลอบ่ได้นะเผลอบ่ได้เป็นนอกใจเผลอบ่ได้เป็นนอกใจเห็นปะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณพอใจแบบนี้ก็ไปต่อนะคะอ่ะขอดูซิคุณจะทำยังไง ถ้าคุณรู้ว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้เบอร์นี้ คุณจะทำยังไง คุณปล่อยอะค่ะ คุณก็เป็นอิสระและเสรี คุณก็ไม่แคร์ คุณก็ไม่สนใจ ยอมเป็นอิสระ ปล่อยให้เขาไปเที่ยวตามอารมณ์เขาเลย เขาอยากเที่ยวอยากกินอยากเป็นโสดก็ปล่อยเขาไปค่ะ ไม่ยอมเป็นคู่ค่ะ คุณไม่เอาค่ะ คุณปล่อยค่ะ ว่าสั่นนะคะ คนเจ้าชู้ก็คนเจ้าชู้เฮ็ดจังใดกะ เปลี่ยนบ่ได้ คุณบอกว่าคนเปลี่ยนงานยังเปลี่ยนได้ แต่เปลี่ยนคนเจ้าชู้ เปลี่ยนคนนิสัยมากๆ เปลี่ยนคนนิสัยแบบไปเรื่อยๆบ่เกี่ยวกับผู้ชายผู้หญิงนะคะ ต้องเข้าใจคำว่า คนที่ชอบเจ้าชู้ไม่เกี่ยวว่าเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายเป็นได้ทั้งคู่ เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบแบบไหนก็ปล่อยให้เป็นแบบนั้นนะคะ ตรงกับผู้ใดบอนะคะ คุณบ่เอาค่ะ คุณปล่อยให้ยอมเป็นอิสระ ยอมโสด ยอมอยู่คนเดียวบ่ไปต่อในความสัมพันธ์ถ้าเขาเจ้าชู้นะคะ เห็นไหม คุณปล่อยให้ตัวเองให้เป็นอิสระ เป่าแตรไชโยโห่ร้อง ฉันเป็นอิสระและเสรี ฉันหมดเวรหมดกรรมแล้วนะบ่ต้องตกนรกทั้งเป็นว่าสั่นนะคะ เห็นบ่เฉลิมฉลองชัยโยโห่ร้องว่าฉันหลุดพ้นวิบากกรรมแล้วจ้ะ ต้องบอกว่านะคะ ต่อให้เป็นโชคชะตานำพาให้คุณมาเจอกันด้วยกรรมหรือด้วยบุญอีหยังกันแล้ว แต่ให้คุณสองคนมาเจอกัน ก็ไม่ได้หมายความว่าเจ้าต้องลงเอยนำกันเด้อค่ะเด้อนะคะ แต่ตัวเขาเองสิพยายามขอโอกาส เห็นปะคุณจะให้โอกาสไหมก็แล้วแต่ แต่ไพ่บ่งบอกถึงการกลับมาขอโอกาสแน่นอน แต่คุณจะรอดู คุณก็ไม่ทำอะไร แต่คุณก็ไม่ได้เอาใจไปผูก กลับมาก็กลับมาแล้วไง กลับมาก็ไม่ได้ทำอะไร กลับมาก็ไม่ได้สนใจ กลับมาก็เป็นแค่คนรู้จักเป็นเพื่อนถ้าเขาจะกลับมาในความสัมพันธ์จริงๆ เขาต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าเปลี่ยนจริงๆ ถ้าบ่เปลี่ยนบ่มีทางได้กลับเข้ามาในความสัมพันธ์แน่นอนนะจ๊ะ คุณก็ no สน no care คุณก็ไปโฟกัสงานกับเงิน คุณก้าวหน้าไปทุกๆวัน คุณประสบผลสำเร็จในแต่ละ step ในแต่ละวัน ในแต่วินาที คุณมีความก้าวหน้า เพราะคุณไปโฟกัสเรื่องความการสร้างอนาคตบ่ได้โฟกัสเรื่องผู้ชายนะคะ หรือผู้หญิงนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่ แต่อย่างไรก็แล้วแต่เขาจะพยายามกลับมาในความสัมพันธ์ แต่แม่หมอว่าคุณคิดคุณก็แค่คิด แต่ถ้าถามว่าให้คุณกลับไปไหมคุณไม่น่าจะกลับนะ เพราะว่าเจ้าชู้เบอร์นี้ คุณก็คงไม่อยากจะตกนรกอะนะ คิดว่านะไพ่ขึ้นตามนั้นนะ แต่ในกรณีถ้าใครกลับไปอยากกลับไปตกลงนรก กลับไปตกนรกอีก หรือกลับไปใช้เวรใช้กรรมกับเขาอีก หรือกลับไปให้เขาอะทำร้ายจิตใจอีก อันนี้ก็แล้ว แต่คนกลับก็มี แต่สำหรับนี่เขาบ่กลับนะคะ เพราะว่าเห็นเขาเป่าแตรไชโยโห่ร้องต่อให้เขาพยายามขนาดไหน คุณก็ไม่สนประมาณนั้นนะคะ แต่ถ้าผู้ใดกลับกะอันนี้กันแล้วแต่เด้อค่ะเด้อ มีคนกลับบ่ก็มีนะคะ บางคนก็รับได้บางคนก็รับบ่ได้เด้อค่ะเด้อ แต่สำหรับนี้ต่อให้เขาบอกรักนะคะ รักคุณ แต่คุณก็บอกว่ารักแล้วเป็นคนที่เท่าไหร่บ่รู้ คุณก็ goodbye ว่าสั่นนะคะ อุ้ยนะคะ รักซ้อนแน่นอนอย่างไรเห็นไหม ต่อให้อีกใบหนึ่งก็จบบ่สวยค่ะ สองดาบทุกข์ใจ แทงหัวใจค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วคนเจ้าชู้ก็คือคนเจ้าชู้นั่นเองนะคะ คุณจะกลับไปในกรณีใดๆก็เจ็บอยู่ดีนะคะ จะเจ็บเร็วเจ็บช้าก็เจ็บอยู่ดีนะคะ จัดไปค่ะ ผู้อันบัดทีนี้เฮามาเบิ่งนะคะ อ่ะ ใส่จบแค่นี้บ่จับให้อีกสำรับหนึ่งนะคะ ใครนะคะที่เป็นคนใหม่นะคะ มาพ้อนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อ่านเด้อนะคะ อยากเบิ่งเป็นการส่วนตัวก็ทักมาเด้อค่ะเด้อนะคะ สิจัดหนักจัดเต็มให้ สิเบิ่งแบบรูปโปรไฟล์ของคนฮงคนฮัก หรือแล้ว หรือจะดูแบบใดได้หมดค่ะ ส่วนคนเก่านะคะ ขอบคุณหลายๆในการคอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ ขอบคุณหลายๆนะคะ ก่อนจบบุญรักษาเทวดาคุ้มครองและที่ขาดบ่ได้ ขอให้เงินล้นกระเป๋าทุกๆคนเด้อค่ะเด้อ บ๊ายบายจ้า